สวัสดีครับพี่น้องครับ ก็ผมชื่อแอดนะครับ ปฏิเวธเพชรสงครับ ตอนนี้ก็รับใช้พระเจ้าอยู่ที่คริสตจักรเมล็ดพันธุ์ฉลอง แล้วก็เมล็ดพันธุ์ป่าตองครับ แล้วตอนนี้ก็ได้ดูแลถึงคริสตจักรเป็นพันธกิจที่อยู่นอกภูเก็ตครับ ที่เมล็ดพันธุ์สตูล เนื่องจากว่ามีน้องสมาชิกที่คริสตจักรคนหนึ่งครับ มาจากจังหวัดสตูล พอดีครูสุพิศักดิ์ครับที่จากโบสถ์พังงานะครับ ก็ติดต่อมาบอกว่าน้องจะมาทำงานที่ภูเก็ต แล้วก็เขาก็ได้งานอยู่ที่แถวห้าแยกฉลองตอนนั้นก็ได้ติดต่อมา ก็ได้ไปเจอน้องได้ทำความรู้จักกับเขา แล้วก็เขาก็ร่วมนมัสการด้วยกันกับเราที่ฉลอง ก็ระยะเวลาพอสมควรครับ น้องก็ได้พิสูจน์ชีวิตแล้วก็ร่วมรับใช้พระเจ้าด้วยกัน กลายเป็นทีมนมัสการนะครับ ที่คริสตจักรเมล็ดพันธุ์ฉลอง สักระยะหนึ่งผมก็ได้สอบถามได้ถามว่าที่บ้านเป็นยังไงต่างๆนานา น้องก็บอกว่าที่บ้านก็เป็นคริสเตียนเชื่อพระเจ้า เราก็รู้สึกว่าเรามีภาระใจที่อยากจะได้แบ่งปันได้ร่วมรับใช้พระเจ้าด้วยกัน ก็ให้ผู้นำอธิษฐานเพื่อครับไม่นานก็มี feedback ติดต่อกลับมาว่าโอเคครอบครัวของน้องจะมาร่วมนิมิตร่วมรับใช้พระเจ้ากับเรานะครับ ก็ผมก็ได้คุยแล้วก็ปรึกษากับท่านอาจารย์ใหญ่ แล้วก็อาจารย์กุ้งอาจารย์ก็โอเค แต่ว่าด้วยความที่ผมเป็นคนหาดใหญ่อยู่แล้ว มันก็เลยทำให้เราเวลาเรากลับบ้านใช่ไหมครับเราก็วางแผนว่าเราจะไปเยี่ยม ตอนแรกเราคิดอย่างนั้น แต่ที่นี้ทำไปทำมาก็เหมือนพระเจ้าเรียกเราเนาะให้รับใช้พระเจ้า เราก็รู้สึกว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าเรียกเรา แล้วก็ได้คุยวางแผนอธิษฐานแล้วสุดท้ายก็ทุกวันนี้ก็ผมก็เดินทางไปที่สตูล เดือนละหนึ่งครั้งก็ไปก็ไปเทศนาไปเยี่ยมเยียนไปประกาศครับผมและพอกลับมาใช่ไหมสัปดาห์เดือนนึงมีสี่สัปดาห์ห้าสัปดาห์บ้าง ทุกๆวันอาทิตย์ผมก็จะเทศนาออนไลน์ ผมไม่ได้มองผลลัพธ์นะ แต่ผมมองถึงชีวิตของเราที่พระเจ้าเรียกให้ทำผมไม่ได้มองว่ามันจะต้องเหนื่อย และผมส่วนตัวผมไม่ได้คิดว่าอะไรเป็นอุปสรรคสำหรับผม ทุกอย่างผมเชื่อว่าถ้าพระเจ้าเรียกให้ทำพระเจ้าจะ สนับสนุนพระเจ้าจะรับรองเนาะไม่ว่าจะเรื่องงานผมก็ทำงาน สัปดาห์ละสองวันมี รายรับเพียงพอ cover ทั้งเดือนแต่อาจจะไม่ได้มากเหมือนสมัยทำงานประจำแต่ก็เห็นการสนับสนุนจากพระเจ้าครับรวมทั้งภรรยาก็ทำงานด้วยเราสองคนก็ทำงาน ไม่เคยทำให้เรารู้สึกว่า เป็นอุปสรรคในการรับใช้เขากลับสนับสนุนเรา support เราครับแล้วก็เดินทางกันไปเป็นครอบครัว ก็รู้สึกว่าพระเจ้าเรียกให้ครอบครัวเรารับใช้พระเจ้าครับ
ก็ใน ภาระใจในครั้งนี้นะคะ การไปบุกเบิกคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ที่สตูลนะคะ ในการที่เราเดินทางออกจากภูเก็ต แล้วก็เดินทางไปสตูลเนี่ยจะใช้เวลา หกถึงเจ็ด ชั่วโมงในการเดินทางค่ะ ตอนเนี้ยมีอยู่ประมาณเกือบ ยี่สิบ คนแล้วนะคะ ทุกๆครั้งที่เราไปเราก็จะเห็นได้ว่ามีคนเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆอะค่ะ ก็มันเป็น ความ สุขใจเนาะในเมื่อเราทำงานของพระเจ้า เราทำงานแบบเกิดผลอะไรแบบนี้ค่ะ สิ่งที่เราทำเนี่ย ไม่มีความรู้สึกที่สูญเปล่าค่ะ และเราก็ไปใน นามและฤทธิเดชของพระเจ้า และพละกำลังของพระเจ้าจริงๆค่ะ
เพราะพระคัมภีร์ก็บอกไว้ว่าที่ใดไม่มีการนำใช่ไหมประชากรก็ล้มลง ใช่ไหมครับขอบคุณพระเจ้าแล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนเก่งอะไร แต่ เราเชื่อว่าถ้าพระเจ้านำเราก็เดินตามพระเจ้าและเดินตามการทรงเรียก ของพระเจ้าในชีวิตของเราผมไม่ได้มองว่าทุกอย่างเป็นอุปสรรคถ้าคิดว่าเป็นอุปสรรคผมคงไม่ตอบสนองเพราะว่าเดินทางก็ครึ่งวันแล้ว เดินทางเสร็จต้องพักอีก ถ้าใช้คำว่าสูญเสียไปก็ได้แต่สำหรับผมมันไม่ใช่การสูญเสีย แต่มันคือการลงทุน มันคือการรับใช้พระเจ้า ตอนแรกก็มีแต่ครอบครัวของน้องเบสรวมหลานๆด้วยเด็กๆอีกสามคน ครับ ตอนนั้นมีแค่นี้จริงๆ พี่น้องครอบครัวของน้องรู้ว่าผมกำลังจะไปไป back up ให้กับเขา เขาก็รู้สึกว่ามีกำลังที่จะออกไปประกาศออกไปเยี่ยมเพราะว่ามีหลายๆคนในละแวกชุมชนของ ของพี่น้องที่ที่นั่นนะครับ เชื่อพระเจ้าแต่ด้วยความที่ไม่มีการเลี้ยงดูที่ เป็นระบบขาดการสร้างโครงสร้างที่ชัดเจน การใช้เวลาการสอนพระคัมภีร์ต่างๆแต่เราก็ไม่ผมก็ไม่ทำงานคนเดียวมีอะไรทุกอย่างผมก็จะปรึกษาอาจารย์ใหญ่อาจารย์กุ้งว่าควรจะ บริหารแบบไหนในทิศทางไหนให้เหมาะสมกับสไตล์ของเขาเขาเรียกนิมิตเป้าหมายโครงสร้าง ภาระใจต่างๆใช่ไหมครับระบบที่เรามีเอาไป ลงที่นั่นก็ทำให้มันแมทชิ่งกันปรับให้ ทั้งสองเป็นหนึ่งเดียวกันได้ครับวันนี้ก็เห็นการเติบโตมากขึ้นพอมีการใช้เวลาทุกสัปดาห์ มีการอธิษฐาน มีการทำกลุ่มแคร์ระหว่างสัปดาห์มีการสอนสิบแปดบท พื้นฐานลักษณะชีวิตคริสเตียน มีการเอาไปประกาศเยี่ยมเยียนมันทำให้ มันเป็นเหมือนการเติมแบตเตอรี่ฝ่ายวิญญาณเข้าไป แล้วก็เป็นเหมือนการไปขัดเกลาบางสิ่งบางอย่างมันเป็นสนิมในฝ่ายวิญญาณในฝ่ายจิตใจต่างๆแล้วการเคาะขัดเกลาทำให้หลายคนลุกขึ้นรับใช้เขามั่นใจเขามีทิศทางในการรับใช้เขาจ่ายราคากันมากยิ่งขึ้นแล้วก็ประกาศเยี่ยมเยียนก็มีผู้เชื่อเกิดขึ้นเป็นผู้เชื่อใหม่เกิดขึ้นหลายคนที่หลงหายอ่อนกำลังก็กลับมาโบสถ์ครับถูกสอนถูกสร้างทุกวันนี้ เกือบทั้งสัปดาห์มีโครงสร้างที่ชัดเจนไม่ว่าจะการกลุ่มอธิษฐาน ใช้เวลาสิบแปดบทพื้นฐานชีวิตคริสเตียนกลุ่มแคร์ การ ทำโบสถ์วันสะบาโตต่างๆครับ พระคุณสำหรับผมคือการที่ผมได้รับใช้พระเจ้า คือการที่ผมได้ออกไป พระธรรมเอเฟซัสใช่ไหมบอกว่าพระเจ้าสร้างเราตามพระประสงค์ใช่ไหม ผมก็อยากใช้ชีวิต ให้ตรงกับพระประสงค์ของพระเจ้า นี่คือพระคุณ สำหรับผมที่นั่นพระคุณของพระเจ้าคือ ได้มี การ เลี้ยงดู ได้มีการปกคุมฝ่ายวิญญาณ ได้มีการใส่ใจมากขึ้นเพราะว่าเราไปเราก็ไม่ได้แค่ดูแลแค่เรื่องฝ่ายจิตวิญญาณ เราก็ได้ใช้เวลากันไปทานอาหารได้ไปคุยกันแล้วก็เห็นการอวยพระพร เกิดขึ้น ในทั้งร่างกายฝ่ายจิตใจและฝ่ายจิตวิญญาณครับผมรู้สึกว่าเรา ได้รับพระคุณจากพระเจ้า แล้วก็อยากส่งออกไปพี่น้องก็ได้ พบพระคุณของพระเจ้าเขาก็เลยได้มีใจในการลุกขึ้น รับใช้พระเจ้าบุกเบิกคริสตจักรด้วยกันครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือทีมงาน ที่รับใช้พระเจ้าด้วยกันนะครับทั้งคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ฉลอง และเมล็ดพันธุ์ป่าตองเพราะว่าถ้าไม่มีพี่น้องไม่มีพวกเขา ผมก็ อาจจะออกมารับใช้พระเจ้า ไม่ได้ แต่เพราะ ทีมทุกคน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการรับใช้ ทำให้ผมรู้สึกว่า เรามั่นใจที่จะออกมา รับใช้พระเจ้ามากขึ้นก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันในการดูแลคริสตจักรช่วยกันในการรับใช้พระเจ้าในช่วงเวลาที่ผมออกมารับใช้พระเจ้าผมไม่คิดว่า คนอย่างผมจะ ทำอะไรได้เยอะแยะ มากมาย ผมคิดว่าถ้าส่วนตัวผมผมคิดว่าผมชีวิตผมคงน่าจะได้แค่นี้ แต่สำหรับพระเจ้าพระองค์มีพระคุณมากเพียงพอที่เราจะตอบสนองที่เราจะเห็นคุณค่าค่ายครั้งนี้เป็นค่าย ชื่อว่า Amazing Grace ใช่ไหมครับพระคุณอัศจรรย์ ผมเชื่อว่าทุกคนที่มาค่ายครั้งนี้สัมผัสถึงพระคุณพระเจ้า แต่หลายคนไม่รู้ว่าควรจะตอบสนองพระคุณพระเจ้าได้อย่างไร ใช่ไหมครับให้พี่น้องระลึกถึงการที่พระเยซูสิ้นพระชนม์เพื่อเรา ที่บนไม้กางเขน เพราะพระคุณของพระเจ้า พระเจ้าต้องเลือกเราเรียกเราให้มารวมกันที่ค่ายครั้งนี้ก็ ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ผมได้มีโอกาสในการ ออกมาเป็นคำพยานนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องและผมเชื่อว่าค่ายครั้งนี้พี่น้องจะสัมผัสถึงพระคุณ อันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระคุณอัศจรรย์ของพระเจ้านะครับ Amazing Grace ขอบคุณครับ พระเจ้าอวยพร